สิบ นาทีมีคำตอบนะคะ ten minute talks วันโอแบบเจอเยอะมาก ไม่ใช่แค่ inbox นะ กับทีมงานกับทีมของครูคีโอเองก็ยังมีคำถามนี้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีคลิปแนวตั้งเต็มจอที่พวกเราทำกันนะ เก้าต่อสิบหก นี้ใช่ไหมคะ สามารถโพสต์ลงใน YouTube ได้หรือเปล่า โอเค สิบ นาทีนี้แหละ จะมาตอบให้ นะคะ เนี่ยทุกคนเลยทั้งผู้ผลิตคอนเทนต์เอง และก็คนที่เสพคอนเทนต์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะดูเป็นนะคลิปสั้นแนวตั้งเต็มจอ ใช่ปะโอ้สามารถโพสต์ลง YouTube ได้ไหม เพราะว่าตามความเชื่อเดิมๆนะคะ แล้วก็เป็นค่านิยมเดิมๆ หรือว่าตามแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย YouTube เนี่ยเขาก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ เอ่อทำคลิปแนวนอนมาตลอด แต่ครูคีโอจะบอกว่าเขาก็มีปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปตามยุคตามสมัยแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอบคำถามให้เลยนะคะว่าคลิปสั้นแนวตั้งเต็มจอสามารถโพสต์ลง YouTube ได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวครูคีโอจะโชว์ให้ดู อ่ะโอเค เป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิปสั้นแนวตั้งเต็มจอ แล้วก็โพสต์ลงในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ พอพอเราทำทุกแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วเนี่ย เราก็เลยจะรู้ว่า อ่ะโอเค มันก็ทำได้ อ่ะ นี่คุณจะดูนะว่า เนี่ยคุณถ้าคุณเห็นหน้าจอนะคะ หน้าจอจะโชว์เลยว่าตรง ข้างล่างชื่อครูคีโอนะ ตรงข้างล่างครูคีโอ ด้านล่าง subscribe ตรงนี้เนี่ย มันจะมีแถบบาร์ขึ้นมาเป็นแถบเครื่องมือนะคะ ที่เขียนว่า Home Video Short Live Playlist ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว วิดีโอ ซึ่งมีความยาวมากกว่า หนึ่ง นาที หรือว่าเป็น short ซึ่งมีความยาว หกสิบ วินาที เราสามารถโพสต์เป็นคลิปสั้นแนวตั้งเต็มจอได้นะคะ โอเค มาดูกันที่วิดีโอก่อนละกันนะ อ่า อย่างเช่นว่า อ่า โอเค วิดีโอนี้นะคะ คุณ เนี่ยคุณก็จะเห็น เนี่ย ตรงนี้เลย เนี่ย เห็นไหมคะ ว่านี่คือคลิปสั้น อ้าว ไป เดี๋ยวลองให้เล่นดูนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงแต่ให้คุณเห็นภาพรวมนะว่า เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นคลิปสั้น แนวตั้งก็สามารถโพสต์ใน รูปแบบของ เนี่ย โพสต์โดยทั่วไปเลยอะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแนวนอน เป็นแนวตั้งก็ได้ และเอาจริงๆ คนในยุคปัจจุบันก็ดูวิดีโอที่เป็นแนวตั้งด้วย ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้คือในกรณีของวิดีโอ ครูคีโอให้คำตอบเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะ เผื่อคนจะถามว่าถ้าเป็นเนาะ short ล่ะ เพราะว่าใน YouTube มันเอ่อมันจะเรียกว่า short ใช่ไหมคะ มีความยาว หกสิบ วินาที แต่ถ้าเป็นใน เอ่อ Facebook เอ่อจะเป็น Reel ใช่ไหมอ่ะโอเค เรากลับมาที่ไปแตะคำว่าตรงแถบเครื่องมือด้านล่าง subscribe นะคะ ก็จะเป็นคำว่า short ตรงนี้นะคะ คุณก็จะเห็นเลยว่านี่ครูคีโอก็มีคลิปคลิป short คือคลิปสั้นๆนะคะ เนี่ยให้ดูเลย อ่ะเนี่ยแตะเข้ามา นี่คลิปสั้นนะคะ คุณคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยก็เป็นแนวตั้งเต็มจอก็สามารถสามารถโพสต์ ลงใน Short ของ YouTube ได้ อืม เพียงแต่เพียงแต่สิ่งที่เราอาจจะต้องทำเพิ่มเติม หรือว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ก็คือตรงหน้าปก อ่ะ ให้คุณมาดูก่อนนะคะ หน้าปก นี่นะ หน้าปกของ หน้าปกของ คลิป นะคะ หน้าปกของคลิป จะยังเป็นแนวนอน นะ คุณฟังดีนะ หน้าปกของคลิปก็ยังเป็นแนวนอน อ่ะ คุณดูอย่างเช่นว่าครูคีโอพอดแคสต์ที่ครูคีโอทำนะคะ เนี่ยเราก็จะทำหน้าปกไว้ อันนี้ตัวอย่างนะ อันเนี้ยอย่างเช่นว่า เออเนี่ย ตรงนี้คุณก็จะเห็นว่า นี่คือข้างในคลิป นะคะ แต่ถ้าเรา back ออกมากลับออกมา โอ้ กลับออกมายังไงเนี่ย อ่ะ เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าหน้าปกเราก็ยังต้องเป็น เนี่ยนะคะ นี่ไงหน้าปกเราก็ยังต้องต้องทำเป็นแบบแนวนอนอยู่นะคะ เออ โอเค get ไหม get ไหมคะ ถ้าในกรณีที่เป็น เอ่อ ที่เป็น short นะคะ ซึ่ง เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย หน้าปกเนี่ย ก็จะเป็นตัวหน้าปกที่เราเลือกไปพร้อมกับวิดีโอเลย นะ ถ้าเป็น short มันไม่ได้มีหน้าปกที่จะต้องใส่มาเป็นแนว แนวนอนนะคะ โอเค ใคร get บ้าง ง่ายๆอย่างนี้เลย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วยิ่ง อ่ะ กลับมา อ่ะ ค่อนเราใช้เวลาในการทำหนึ่งคลิปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องนำคลิปนี้เนี่ย ไปปล่อยในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลย เพื่อให้มัน Impact หรือว่าไปให้ถึงกับกลุ่มคนที่ ที่ ที่ ที่เราอยากได้ ก็คือไป ไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าพรีเมียม เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังเสพ กำลังดู กำลัง ชมช่องไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็นำคลิปที่เราผลิตเนี่ย ไปโพสต์ลงในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ โอเค วันนี้คงจะให้คำตอบของ อี พี แรกได้ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรนะ ครูคีโอก็คือทิ้งคำถามไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใน inbox หรือว่าใน ในใต้คอมเมนต์ทุกอย่างคุณสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ แล้วครูคีโอจะมาตอบคำถามให้ใน สิบ นาทีมีคำตอบ ten minute talks นะคะ โอเค วันนี้ไปเท่านี้ละค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้า บ๊ายบาย